ท็อป นรากรหน่อยจ้า หากบ่จำที่คำชะโนดเพิ่งเปิดไปในเบรกที่แล้วช่วงที่แล้วพี่น้องครับ เปิดต้นรายการเลยมื้อนี้ ขอบคุณหนึ่งล้านวิวหนึ่งล้านวิวแตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผลงานเพลงฮักบ่จำที่คำชะโนดนะฮะเสียงร้องของพระเอกเสียงอ้อนท็อป นรากรเป็นผลงานเพลงเพราะผลงานเพลงใหม่พี่น้องครับเนื่องในโอกาสของการฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ระเบียบวาทศิลป์ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกนั่นเองนะครับนี่เลยพี่น้องฉลองครบหนึ่งล้านวิววันนี้หนึ่งล้านวิวแตกแล้วแตกคักแตกแน่แตกค่าเลยพี่น้องครับผมค่า YouTube <laughs> เข้าไปดูกันได้นะจ๊ะก่อนลองก่อนล่ำมวลมวลพี่น้องครับผมและแค่นี้ยังบ่พอนะฮะล่าสุดพี่น้องครับผมติดชาร์ตขึ้นวิทยุชื่อดังบอกเลยว่าคืนนี้ดังมากนะฮะเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเลยพี่น้องครับแต่ว่าอันนี้ยอมรับ แฟนคลับ เอฟ ซี ระเบียบวาทศิลป์เนี่ย ทั้ง เอส เอ็ม เอส มาขอทั้งโทรมาขอพี่น้องครับหรือว่าตอนที่หนุ่มจิระจัดรายการใน Facebook Live เนี่ย ขอตั้งแต่ฮักบ่จำที่คำชะโนดพี่น้องครับผมขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเลยนะฮะสำหรับผลงานเพลงฮักบ่จำที่คำชะโนดนะฮะขอบคุณข้อมูลจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยด้วยนะจ๊ะเพิ่นคงสิบ่ว่ายังคอยดอกเพราะว่าหยังคอยกับจัดรายการอยู่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยเอาข่าวของเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยมาบอกกันสิว่าหนักเกลือดนะฮะนี่จริงๆแล้วติดชาร์ตมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะฮะเรื่อยมาจนหนึ่งสัปดาห์กว่าๆแล้วพี่น้องครับผมแล้วก็หวังว่าสิอยู่ไปแบบเงี้ยวๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะโอเครู้เรื่องพี่น้องครับผม